สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คำกระหม่องค่ะ ขณะนี้เวลาหกโมงสิบห้านาที ออนแอร์แล่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่านหนังสืออ่านไปอ่านมาเนาะมันก็ มันก็ม่วนไปหนาเนาะคอยอ่านพรบเด็กเนาะ กำลังม่วนนะพี่น้องค่ะ เกี่ยวกับเด็กหน่อยนะมันก็ม่วนดีค่ะอัน หลายคนถามว่าเอ้าเป็นหยังเจ้าคือเอาคักเอาแน่แต่สุชาติเจ้าคือมาอ่านคักอ่านแน่อ่านกระดอกกระเดีย อ่านปันว่าหยังแท้ซั่น เอาเด้ได้ลงสนามแล้วเนาะก็เต็มที่แล้วเนาะเฮ้อ ข้อยก็เป็นความหวังของหมู่บ้านนี่นี่เจ้ายิดดูถูกข้อย <laughs> ตอนนี้หิวมากค่ะ มาดูก่อน คุณแม่มีอะไรให้กิน ยายจุฬาได้อย่างกินแรงเนี่ย
จุฬาน่าจะเป็น ตำแจ่วกับลวกผักค่ะ
ได้ ตำแจกกับโลกผักเหรอคะ เอายังมีการดีดไม่ใส่กัน
จังว่า อยู่ใกล้บ่ได้ได้อาจเป็นอุบัติเหตุได้ได้นะ
อืม ตำแจ่วลวกผัก
แม่น
แล้วยังคือจะได้ซื้อหลายอันปะนั่นอันนี้ยานี่เห็นยัง
ตั้งมาเอาวันพักผัก
ย่างไก่
แม่ทำอะไรคะเนี่ย
ไก่ย่าง
อ๋อหีบหีบไก่ไว้อันนี้เหรอ
ไก่ไว้ย่างพรุ่งนี้
เจ้าอะไรเจ้าต้องการอะไรเนี่ย
ต้องการจ่ายตังค์
เท่าไหร่
สี่สิบเจ็ดบาท
สี่สิบเจ็ดทอนสามบาท เหรอ
จะทอนเลยเอาอันวางอยู่กับปองตาด้วย
อันนี้ อันวางอยู่กระป๋องตั้ง อันวางอยู่กระป๋อง
ของมณีรัตน์
ของของของใครของหนูเหรอ มัน
มานีรัตต้องงอ
อ๋อของยายจุฬา เดี๋ยวทอนเงินก่อนพี่น้อง นี่ละเบิดมือเบิดเว้น ทอนสามบาทขอบคุณค่ะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
อยากได้อยู่ค่ะ อยากได้แม่ค้าค่ะ
<laughs> นอกจากสิเป็นร้านค้าแล้วพี่น้องค่ะก็เป็นจุดศูนย์กลางผู้ใดส่งยังมาฮอดบ้านเก่ามาส่งมานี่ <laughs> ยังดี
หอดอยู่แต่ว่าจะผู้รับน่ะบ่อยู่
<laughs> เราไปให้เราไปให้ คุณแม่มีอะไรกินคะ ข้างบ้านที่จริงบ่เป็นครัวได้นี่มองนี่แต่ว่า คุณแม่มาเฮ็ดขายของมันก็เลย ชุบ อู้อู้อู้ผัดเห็ดค่ะ แล้วก็
ผักบุ้งกระจง
ผัดผักบุ้ง ชุบผัดเห็ดกับผัดผักบุ้งแล้วแม่ อ๋อหนูก็ไม่อยากกินซุปน้ำมันสมใช่ปะ
กินอะไรอีก
มีอะไรตำๆไหมเนี่ย
ไม่มี
ซุปน้ำมันสมกับอัน ต้องต้มซุปอีกเดียว หนูคือสิเป็นล้มแท้หนูก็ไม่หิวคักหิวแน่แท้
กินไปก็หามีอะไรก็กินเลย ไม่ต้องทำมาอีก
กินไปก่อนเหรอคะ
จะตำก็ตำ
จะตำอะไรอ่ะแม่มีอะไรให้ตำ
มะละกอตำบักแตงตำ
แม่คือบ่โชว์ฝีมือตำให้หนูกินแหน่
อยากใส่ก็ว่าโลด
<laughs> บ่ได้อยากใส่อยากกินฝีมือคุณแม่ฝีมือคุณแม่มันแซ่บเนาะ นี่ครับพี่น้องร้านค้าน้อยๆเอาเจาะก็พอได้เว้านำผู้นำคน ก็ม่วนดีไปอีกแบบ
จะทายเอารถกูงามแด้
ยายอ่ำไปไหนมา
ไปไล่นี่มา
บุ้ยไปไรหนีมา <laughs> มันน่ากลัวแท้ <laughs> ข้อยนั่งเซาเมียจักบาทก่อนพี่น้องเว้ากันเว้ากันเอ้ยนี่ล่ะหลายคนเพิ่นก็ว่า ข้อยสิไปสอบข้อยคืออ่านหนังสือกระดอกกระเดียแท้ เอาคักเอาแน่เพิ่นว่าดอกข้อยก็เลยเอา ข้อยก็เป็นความหวังก็คือว่าล่ะเนาะพ่อแม่เรา บ่มีสมบัติพัสถานอิหยังให้เราก็ก่อร่างสร้างตัวมา เราก็ต้องสู้พี่น้องคะถามว่า เป็นคนเสพติดแบบว่า เสพติดอั่น ยศถาบรรดาศักดิ์ไหมเพิ่นว่า มันบ่แม่นแบบนั้นพี่น้องคะถ้าได้เข้ามาใน ในหน้าที่การงานหม้องนี้นะคะจะรู้ว่าการก้าวหน้า ในหน้าที่ของตัวเองเนี่ย มันคือเขาเอิ้นว่าหยังฮึ มันโอ๊ยบ่มีผู้ใดบ่มักความก้าวหน้าแหมเอ้า ถามพี่น้องพี่น้องมักความก้าวหน้าบ่คะน่ะเอ้า <laughs> ก็นั่นแหล้วนี่แล้วมันก็เออเฮ็ดให้เรามีอยู่มีกินเออก็ไคแหน่เดะล่ะพ่อแม่ก็ไคแหน่อยู่เดะล่ะก็ไคแหน่กว่าเก่าแต่กี้เลาแฮ่งหาบของขึ้นภูไปหาหน่อหมอกหน่อไม้จนว่า ในอีพ่อข้อยจนว่าพู้นมึงนี่ ท่าเลาย่าง <laughs> ย่างคือคนเสียเส้นนี่ <laughs> เลาหาบของหลายเนาะผู้น้อยน้อยส่ำนี้หาบเทื่อละแปดสิบโลพู้นเดะหาบของขึ้นภูกระดึงน่ะพี่น้องย้านลูกเรียนบ่จบน่ะแม่นธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เต็มที่เนาะหาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอบแทนบุญคุณล่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อยก็อยากเป็น แรงบันดาลใจ หลายคนก็ถามเดะ เป็นกะเทยเป็นอั่นเป็นครูได้อยู่ติคุณครูว่าซั้นเอ้าข้อยเป็นบ่คันข้อยก็ไปสอบลองข้อยก็ขึ้นบัญชีไว้ที่สามสิบเก้า สองปีนี่สิบ่เอิ้นอยู่บ่สิสอบผอ.นี่ข้อยก็สิเอาให้มันได้อีกใหม่นี่พี่น้อง มันก็ต้องได้ตั่วเนาะแม่นบ่ล่ะ พู้นน่ะเบิ่งแหน่ คุณแม่ข้อยเฮ็ดนำดีคือหยังนี่คันว่าอยากกินหยัง พู้นน่ะเลาเฮ็ดสู่กินดีคือหยังนี่ เบิ่งแหน่เลาเฮ็ดนำดีคือหยังนี่ <laughs> เนาะ ก็บ่ได้ลำบากปานใดคือแต่เก่า แต่เก่าลำบากแรงบ่แม่
บ่เดะล่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ลำบากกว่าเก่าติ
นอนแล้วตอน
เฮ็ด เฮ็ดสู่ลูกกิน
แต่เก่านอนแล้วป่านนี้เดี๋ยวนี้ลำบากกว่าเก่า
<laughs> งึดหลาย <laughs> เราเพราะว่าได้เฮ็ดได้เฮ็ดสู่ลูกกินยามดึกยามดื่นติ โอ๊ยแม่ยายได้หยังกินแลงคะ
เพิ่นบ่ได้ยินหรอก
แม่ใหญ่จ่อย แม่ใหญ่จ่อยออมเอ้ยเบิ่งเอาเด้อแม่เธอน่ะ จักว่าเฮ็ดอิหยังขมุกขมัว <laughs> อืม เอาแล้วพ่อเฮ็ดอิหยังน่ะ โอ้แล้วสิจุดอูดยุงค่ะ เพราะว่าสุชาสิมากินข้าวอยู่นี่พี่น้อง นี่ยุงมันหลาย อันสาดน่ะมันเป็นสาดอัน มื้อเช้านี่แมงบงมาไต่สาดเนาะว่าอยู่น้องวินเป็นหยังคือกันคือใคร เราก็เลยสิเผาอูดยุงพี่น้อง เนื่องจากว่า ยุงอยู่นี่นะคะ มันบ่แม่นยุงธรรมดา มันเป็นยุงฮ้ายยุงฮ้ายกระรอกกระเดี้ยแบบว่า อยากกันยุงก็เอาบ่อยู่นะแหม สวนพฤกษศาสตร์หน้าบ้านข่อยปลูกบักอะโวคาโด บักกอกกับมาแต่นาเฮาติแม่ โอ้ยมื้อหลังข่อยสิพาพี่น้องไปเที่ยวนะ มันหมากอันนั้นหมากอันนี้ขึ้น ดีดีพี่น้อง คุณแม่ว่ามันงามแฮงแล้ว บักเขียบบักเอิญนี่โอ้ย อีกปีสองปี
เบิดแล้วบอกแก
<coughs>
หมดหน่วยแล้ว
นี่ค่ะ
บ่มาแต่คนเด้อบักกอกระเทยก็มีเด้อ
ให้เห็นวิว บักกอกบักกอกกระเทยก็มีแต่ <laughs> บักกอกกระเทยอยู่นะเฮาน่ะ มันเป็นแบบใดบักกอกกระเทยมันบ่มีไหน
บ่มีไหน
โอ้อันบ่มีไหนนี่แต่เพิ่นเอิ้นบักกอกกระเทยน่ะ โอ้ยคุณแม่ข่อย ให้พี่น้องเบิ่งวิวรอบๆค่ะ บ่กินยั่วดอกมื้อนี้เพราะว่ากินยั่วทรมานพี่น้องมาหลายมื้อแล้วค่ะ ก็เลยอั่นยันบ่อยากทรมานจิตใจพี่น้อง ย่างขึ้นไปทางนั้นก็สิมีบ้านอีก หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อันอ้อมมาทางนี้ก็สิมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ ศาลากลางบ้านปู่ที่นับถือ ของข้าพเจ้าเอง <laughs> พุ่นนะข่อยขี่ออกไปพุ่น ถนนใหญ่พุ่นไปโรงเรียน เรียบร้อยค่ะ เบิ่ง พี่น้องตีด้วยเนี่ย เป็นมะลือตื่นเท่ามาเบิดมือเบิดเว้น เป็นซี่มาแต่ใดค่ะ หลายมือแล้วหลายมือมาแล้วเสื้อผ้าก็บ่แห้งย้อนค่ะ เอา โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ไปแต่งแนวมากินก่อนซอยคุณแม่ก่อน คุณแม่ตำบักหุ่งแล้วซาก็สิไปตักผัดเห็ดผัดเอย แล้วก็ผักบุ้งผัดเอยมากินกับส้มตำแซ่บๆนะคะ กินหอดก็เลยมาหากันก่อนค่ะ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันฟังเสียงตำบักหุ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง รักนะจุ๊บๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน แหน่เด้อจ้า